โอเคครับผม เรามาเดินกันต่อนะครับ ขึ้นสวยๆ <laughs> คลื่นทะเลสวยงามมากเลยนะครับวันนี้ โอ้ดูอ่า วันนี้คลื่นสวยงาม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคลื่นสวยงามมากเลย โอ้ ดูอ่ะ สวยงามมาก บรรยากาศข้างบนก็น่าชมครับบรรยากาศข้างบนก็น่าชม คลื่นแบบนี้น่าเล่นมากเลยอ่าใครชอบคลื่นทะเลแบบนี้ก็มาได้เลยตอนนี้ คลื่นสวยๆ อืม อ่ะ คลื่นสวยงาม สวยจริงๆอะคลื่น <laughs> เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆดูคลื่น วันนี้คลื่นแรง สวยงามมาก บนฝั่งก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกัน คลายร้อนกัน เราเดินออกกำลังกาย <laughs> มาเดินออกกำลังกาย นะครับ คลื่นสวยงาม เออสวยมาก ข้างบนก็มีคนนั่งอยู่อาบแดดกันตามเตียง ตามเตียงกัน นะครับ คลื่นสวยๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ เข้ามาติดตามกันก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ